ครับ สวัสดีครับ เกษตรบ้านสวนอินดี้มาแล้วครับ มื้อนี้ก็สิพามาชมโคกหนองนาคือเก่าครับผม ซึ่งโคกหนองนาของเฮาก็สิปลูกหลายอย่างผสมผสานกัน นี่ครับ ต้นกล้วยก็ได้ตัดแต่งใบไป ต้นหนึ่งก็ให้เหลืออยู่ 4 ถึง 5 ใบครับ บ่ให้เหลือหลาย ใบมันก็ต้องสับลงให้เป็นปุ๋ยนะครับพี่น้อง นี่คือเกษตรบ้านสวนอินดี้ครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งการเลี้ยงปลาในนาข้าวครับ ซึ่งเฮ็ดเป็นนาหว่านไว้ พอข้าวเฮาเติบโตได้พอสมควร ข้าวแข็งแรงแล้ว เฮาก็ได้นำปลามาปล่อย ที่ปล่อยปลาก็เพื่อสิให้การประหยัดปุ๋ยครับ ซึ่งข้าวหว่านของเฮาก็สิบ่ได้หว่านปุ๋ยนะครับ นี่ครับ นี่เพิ่งทดลองเบิ่งจากของเกษตรบ้านสวนอินดี้ ก็สิลองเลี้ยงปลาในนาข้าวเบิ่งครับ ซึ่งเพิ่งจะปล่อยปลาลงไปได้ 1 เดือน ข้าวเฮาบ่ได้หว่านปุ๋ยเลยครับ เพราะว่าเฮาปล่อยปลาลงไป 400 โตปลาดุก แล้วเฮาก็ให้อาหารมื้อเว้นมื้อ ซึ่งเป็นพื้นที่กว้าง เฮาก็บ่ต้องให้หลาย อาหารก็สิให้อยู่ประมาณจักมื้อละครึ่งกิโลครับ มื้อนี้ก็ได้ออกมาทำการขึงผ้าล้อมไว้ครับ เพราะว่าคูเฮามันใหญ่อยู่ ก็ปล่อยแรกๆ มันตัวน้อย เฮาก็บ่ทันได้ขึง ซึ่งจะมีเวลามาขึงผ้า จะล้อมไว้หมดแล้วครับ สำหรับไฮ่นี้ นี่ครับ เฮาก็มาเอาดินกลบผ้ากันเลยเนาะครับ นี่ เพื่อป้องกันการออกของปลานะครับ นี่มันก็ต้องกลบไปเรื่อยๆ ครับ นี่ครับ กบไป ซึ่งเราได้ขุดเป็นร่องไว้แล้ว ก็สิใส่ดินกบกบกบไปจั่งซี้แหละครับ จนกว่าจะรอบบ่อ พอเราก็ต้องป้องกันไว้ เพราะว่าเดี๋ยวอีกจักหน่อย น้ำอาจจะหลาย แต่มันก็บ่ท่วมคูเราได้ครับ แต่เราก็ต้องป้องกันไว้เนาะ นี่นะครับ การเลี้ยงปลาในนาข้าว ก็สิทดลองเบิ่ง ว่า มันสิดีบ่ดี ซึ่ง เราปล่อยปลาไปได้1 เดือนแล้ว ก็ บ่ได้หว่านปุ๋ยครับ ข้าวก็สวยงามเลย เขียวดี เพราะว่าเราหว่านอาหารให้ปลากิน ปลาฉี่ออกมาก็ หรือขับถ่ายมาก็เป็น ปุ๋ยให้เขาครับ นี่แหละครับ ผลของ การเลี้ยงปลาในนาข้าว ก็สิเฮ็ดให้ข้าวเราเขียวงามตลอด เพราะว่า ปลาได้ขับถ่ายออกมา มันก็สิมาเป็นอาหาร ให้ข้าว โดยที่ว่าเราบ่ต้อง ใส่ปุ๋ยครับ แต่สิได้ผลดีหรือ บ่ดีจั่งใดก็ต้องคอยติดตาม คลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยว ตอน เกี่ยวข้าวเสร็จ จับปลาได้จั่งใด ซึ่งปลาดุก400 โต สิ เหลือจักโต สิได้ปลาจักกิโล เปรียบกับข้าวแล้วในงานนี้ อันใดสิ ดีกว่ากันครับ เฮ็ดข้าวแล้วเราก็เลี้ยงปลาพร้อม เดี๋ยวตอนได้ผลจั่งใด ผมก็สิมา ลงให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจนะครับ ขอขอบคุณสำหรับ พ่อแม่พี่น้องที่รับ ชมคลิปนี้ เป็นอย่างยิ่ง ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ